สวัสดีครับน้องๆทุกคน หัวข้อแรกที่พี่จะมาสอนวันนี้คือเรื่องเมตริกซ์นะครับ หัวข้อแรกก็คือความหมายของเมตริกซ์น้องๆเคยรู้ไหมว่าเมตริกซ์คืออะไร ไม่ใช่หนัง Matrix Evolution อย่างนั้นนะครับ3ภาค4ภาคอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ มาดูที่หน้าแรกเลย หน้าที่1นะครับนี่ มันมีเลขหน้าเขียนอยู่ หน้าที่1ความหมายของเมตริกซ์มาดูบรรทัดแรกครับเมตริกซ์ภาษาอังกฤษเขียนว่า matrix เมตริกซ์คือ การนำกลุ่มของตัวเลข หรือพจน์ต่างๆเนี่ยเช่นจำนวนเชิงซ้อนฟังก์ชันหรือตัวแปรทั้งหลายเราแล้ว เอามาจัดเรียงลำดับอย่างเป็นระบบระเบียบ อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือภายในวงเล็บ ซึ่งการศึกษาเรื่องเมตริกซ์นี้จะสามารถช่วยให้เราสามารถแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับสมการเชิงเส้นทางคณิตศาสตร์ได้ดีทีเดียวเลย โดยเฉพาะสมการเชิงเส้นหลายตัวแปรที่แก้ยากๆ เมื่อเราใช้เมตริกซ์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเข้ามาช่วยนี่แหละ จะทำให้เราสามารถแก้ไขเพื่อหาคำตอบ และทำให้ดูง่ายไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยววิธีการแก้ปัญหาหรือว่าการเอาไปประยุกต์ใช้เดี๋ยวพี่จะมีให้อ่านด้านหลังนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูกันก่อนว่าเมตริกซ์คืออะไรกันดีกว่า อย่างที่พี่บอกไปแล้วว่าเมตริกซ์มันคือการนำกลุ่มตัวเลขหรือตัวเลขต่างๆ หรือประพจน์อะไรต่างๆเนี่ยมาใส่ใน รูปสี่เหลี่ยมใช่ไหม หรือว่ากรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย เอามาใส่ในรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก หรือภายในวงเล็บนะครับ อันนี้คือเมนหลักเลย ถ้ามันไม่อยู่ในมุมฉากหรือว่าอยู่ภายในวงเล็บมันก็ไม่ใช่เมตริกซ์นะครับ มาดูตัวอย่างเมตริกซ์ ตัวอย่างเมตริกซ์ก็คือเช่นในวงเล็บมีเลข 1365 หรือใส่อย่างนี้ก็ได้ 1365 อย่างนี้เราก็สามารถเรียกว่ามันเป็นเมตริกซ์ได้เหมือนกันนะครับ หรือเราจะใส่เป็น 1 3 5 7 9 11 8 2 6 อันนี้ก็เป็นเมตริกซ์เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนจากวงเล็บเป็น ก้ามปู อันนี้เขาเรียกว่าก้ามปูนะครับ ก็จะเป็น 1 3 5 7 9 11 8 2 6 อย่างเงี้ยเหมือนกัน ถือว่าเป็นเมตริกซ์เหมือนกัน แต่ว่าใส่คนละแบบ อันนี้ใส่วงเล็บ อันนี้ใส่ก้ามปูนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ x 3 y 7 j k i 2 z อันนี้ก็เป็นเมตริกซ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ มาดูที่หัวข้อที่2กันเลย การบอกตำแหน่งของสมาชิก ของเมตริกซ์ ดังตัวอย่าง 1 3 5พี่ยกตัวอย่างจากข้างบนมานะครับ 1 3 5 7 9 11 8 2 6 น้องๆจะสังเกตว่า พี่จะเขียนว่าแถวแถวแถวตรงนี้เขียนหลักหลักหลักนะครับ และพี่ให้เมตริกซ์อันนี้ชื่อว่าเมตริกซ์ A งั้นพี่บอกว่าเมตริก A เนี่ย แถวแรก ทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำข้อตกลงกัน ถ้าพี่พูดในแนวนี้ แนวเนี้ยแนวเนี้ยจากซ้ายไปขวาจะเรียกว่าแถว ถ้าพี่พูดในแนวนี้แนวดิ่ง จะเรียกว่าหลัก โอเคนะครับ มาดูเมตริก A แถวแรก แถวที่ 1 จะมีสมาชิกคือ 1 3 5 แถวที่ 2 จะมีสมาชิกเป็น 7 9 11 แถวที่ 3 จะมีสมาชิกเป็น 8 2 6 อันนี้น้องทุกคนยังโอเคอยู่นะครับ แถวภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า row ก็คืออยู่ในแนวนอนนะครับ อยู่ในแนวนอน และหลักที่ 1 ก็จะมี 1 7 8 หลักที่ 2 ก็จะมี 3 9 2 แล้วก็หลักที่ 3 ก็จะมี 5 11 แล้วก็ 6 นั่นเองนะครับ ทีนี้ หลักภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่าคอลัมน์นะครับ อยู่ในแนวตั้งนะครับ ทีนี้เรารู้ความหมายของ 2 อย่างแล้วคือ row ก็คือแถวกับหลักคือคอลัมน์นะครับอ่ะทวนทวนทวน แถวคือแนวนอนปุ๊บปุ๊บภาษาอังกฤษเรียกว่า row หลักชึบชึบคือแนวดิ่งหรือแนวตั้งก็ได้ นะครับ อยู่ในแนวตั้งภาษาอังกฤษเรียกว่าคอลัมน์นะครับน้องลองไปไฮไลท์เองว่าน้องจะขีดตรงไหนนะครับ เป็นใจความสำคัญ ต่อมา ตัวเลขหรือพจน์ ต่างๆ ที่อยู่ในเมทริกซ์เราจะเรียกว่าสมาชิกนี่ ตัวเลขที่อยู่ในเมทริกซ์นะครับ เราจะเรียกว่าสมาชิก หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า element ก็ 1 3 5 7 9 11 8 2 6 พวกเนี้ยมันอยู่ในเมทริกซ์ถูกไหม เราจะเรียกไอ้พวกนี้ว่าสมาชิก ถ้าพี่บอกว่า 9 เป็นสมาชิกของเมทริกซ์ A ไหม คำตอบคือเป็น ถูกไหม เพราะในเมทริกซ์ A มี 9 นะครับ แล้ว 6 อ่ะ พี่บอกว่า 6 เป็นสมาชิกของเมทริกซ์ A ไหม เป็น แสดงเพราะว่า 6 ก็อยู่ในเมทริกซ์ A เหมือนกัน ถูกไหมครับ มาเข้าใจกันแล้วเนาะ ต่อมาเมทริกซ์โดยทั่วไปจะนิยมใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษเขียน และต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับ เช่น เมทริกซ์ A B และ C เป็นต้นนะครับ นี่อย่างตัวอย่างนี้เมทริกซ์ A ก็จะเราก็ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ของภาษาอังกฤษตัว A เขียนนะครับ ต่อมา เราจะเรียกชื่อสมาชิกเป็นตัวพิมพ์เล็ก โดยมีตัวห้อยบอกตำแหน่งแถวและหลักด้วยนะครับ จะอยู่ในรูปของ AIJ นี่ AIJ สังเกตเห็นไหม ตัว A เป็นตัวพิมพ์เล็ก นี่แล้วก็จะมีตัวบอกตำแหน่ง นี่เราเน้นให้ เป็นชื่อเรียกเป็นตัวพิมพ์เล็ก แล้วก็มีตัวห้อยบอกตำแหน่งแถว หลัก นะครับ ดูตามตัวพิมพ์เล็ก ตัวพิมพ์เล็กเราจะใช้เรียกชื่อสมาชิกนะครับ ก็จะอยู่ในรูปของ aij aij นี่เห็นไหม aij แล้วก็แถวที่ i นี่ แถวที่ i แล้วก็หลักที่ j นะครับ ดูความหมายของมัน ความหมายของมันคือค่าของสมาชิกที่อยู่ในแถวที่ i หลักที่ j ของเมทริกซ์ A เช่น A11 หมายความว่าอะไร หมายความว่าเขากำลังบ่งบอกว่า เฮ้ย ไอตัวสมาชิกที่มันอยู่ในแถวที่ 1 เนี่ย ไอตัว 1 คือนี้คือแถว 1 และไอตัวอีกตัวหนึ่งก็คือหลัก อย่าลืมนะว่าแถวต้องมาก่อนหลักนะครับ A11 ก็แปลว่าแถวที่ 1 แล้วก็หลักที่ 1 โอเคไหมแล้วเราก็กลับมาดูที่เมทริกซ์ A แถวที่ 1 คือ ปุ๊บ เดี๋ยวพี่เอาไม้บรรทัดขีดให้ดู จะได้มองเห็นชัดเจน นี่แถวที่ 1โอ้ยเดี๋ยวโฆษณาให้เขาไม่เอา นี่แถวที่ 1 แถวที่ 1 มีอะไรบ้าง 1 3 7 ลองคิดตาม ถ้าเกิดว่าพี่บอกว่าลองเขียนสมาชิกเป็นตัวเดียว เป็นตัว A แล้วก็ห้อยแถวอย่างเดียว รู้เรื่องไหม ก็รู้เรื่องนะ เช่น A1 A1 ก็หมายถึงสมาชิก 1 3 5 แต่ เราต้องการรับสมาชิกแค่ตัวเดียว ถ้าเราบอกว่า A1 จะรู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่อง ถูกปะก็รู้เรื่องแต่ว่ามันมีแค่ 3 ตัว แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาตัวเดียวเนี่ย เราต้องบอกอีกตัวหนึ่งคือ บอกใส่ลงไปคือแถวที่ 1 แถวที่ 1 หลักที่ 1 ปุ๊บ เอางี้ดีกว่า อันนี้มันบัง ขีดไปเลย แถวที่ 1 ฟูบ หลักที่ 1 ฟูบ สังเกตเห็นไหมว่าตรงไหนมันตัดกันครับ เลข 1 ถูกปะแถวที่ 1 ชึบ หลักที่ 1 ชึบ มันตัดกันตรงเลข 1 แสดงว่า สมาชิกของ A11 เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 1 นั่นเอง โอเคไหมครับ ทีนี้ลองมาดูอันอื่นบ้าง A12 A12 หมายความว่า หลัก RA แถวที่ 1 หลักที่ 2 โอเคไหม แถวที่ 1 ก็คือ ฟึบแถวที่ 1 หลักที่ 2 ก็คือฟึบตรงนี้ มันตัดกันตรงที่เลข 3 ถูกไหม ก็แสดงว่า A12 มีสมาชิก คือตัวเลข 3 โอเค A22 บ้าง A22 คือแถวที่ 2 หลักที่ 2 แถวที่ 2 หลักที่ 2 มันตัดกันตรงเลข 9 ถูกไหม เพราะฉะนั้นสมาชิกของ A22 คือ 9 นั่นเอง ต่อมา A31 A31 คือแถวที่ 3 หลักที่ 1 แถวที่ 3 คือตรงนี้ชึบพูตัด 8 2 6 แล้วก็หลักที่ 1 ก็คือ ชึบตัด 1 7 8 นะครับ มันตัดกันตรงเลข 8 โอเคปะก็แสดงว่า A31 มีค่าเท่ากับ 8 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือการบอกสมาชิกของเมทริกซ์มีน้องคนไหนตามไม่ทันไหม ถ้าน้องคนไหนตามไม่ทันก็บอกพี่ได้ตะโกนมาเลย ถ้าพี่ได้ยินพี่จะทวนให้นะครับ แต่ถ้าน้องไม่ได้ยินทำไงดีล่ะ ก็ลองทวนใหม่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ยากยังไม่ยากยังไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก พี่ว่าน้องทุกคนเข้าใจนะ ทวน อันนี้คือสิ่งที่น้องต้องเข้าใจก่อนนะครับ การบอกตำแหน่งของสมาชิกเมตริกซ์เนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือน้องจะต้องรู้ว่าอะไรคือแถวอะไรคือหลัก แถวคือแนวนอน หลักคือแนวตั้งนะครับ ถ้าน้องจำไม่ได้แบบจำสลับเงี้ย เอ้ยแนวตั้งคือแถว แนวนอนคือหลัก ซวยนะ ตอนพี่เรียนม.4 เนี่ย เมตริกซ์พี่จะเรียนตอนม.4 นะครับ พี่จำสับสนมากเลย หลักคืออะไร หลักพี่จำตอนนั้นนะพี่จำหลักคือแนวเนี้ย แล้วพี่ก็งงเองว่าหลักคืออะไร หลักแถวแถวหลักอันไหนคือแถวอะไรโคตรโคตรงงอะจริงๆนะครับ ให้น้องท่องจำให้ได้เลยจำไปเลยว่าแถวคือแนวนอน เป็นแถวแถวแถวมาแถวลงมาแถวลงมา หรือเรียกอย่างนึงว่า row นะครับ หลักก็คือแนวดิ่งแนวดิ่งแนวดิ่ง หรือเรียกอีกอย่างนึงว่าคอลัมน์นะครับ ให้น้องจำแค่นี้ จำได้ปุ๊บโอ้โหน้องสามารถเรียนเมตริกซ์รอดพ้นตลอดทั้งเล่มเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือการบอกสมาชิก การบอกสมาชิกน้องต้องรู้ว่า การบอกสมาชิกก็คือบอกด้วยตัวพิมพ์เล็กเป็นภาษาอังกฤษนะครับ และห้อยด้วย นี่แถวก่อนแล้วก็ตามด้วยหลักนะครับ และการเขียนเมตริกซ์ก็เขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นั่นเอง ต่อมา มาหัวข้อที่ 3 มิติและสัญลักษณ์ของเมตริกซ์ อันนี้คือเมตริกซ์ A มีค่าเท่ากับอะไรไม่รู้แต่เยอะแยะไปหมดเลย อาจจะไล่ให้ดู A11 ก็คือ A แถวที่ 1 หลักที่ 1 A12 A12 คือ A แถวที่ 1 หลักที่ 2 ไปเรื่อยๆ จนถึงเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่มันเยอะมาก จนถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเราก็เขียนอีกทีหนึ่งก็คือ A แถวที่ 1 หลักที่ J J เท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้ว่ามันไกลมากนะ แล้วก็เขียนไปเรื่อยไปเรื่อยจนหลักสุดท้าย กำหนดให้ n คือหลักสุดท้าย คือ หลักเดี๋ยวงง คือตัวสุดท้ายแล้วกัน n คือตัวสุดท้ายที่เราจะเขียนในแถวนี้ แล้วก็ในหลักนี้นะครับ ก็ a 1 n มีมันคือตัวที่มันอยู่ในแถวที่ 1 แล้วก็หลักที่ n อันนี้โอเคไหมพอจะเข้าใจเนาะบรรทัดที่ 2 ก็เหมือนกัน แถวที่2นะแถวที่ 2 ก็เหมือนกันเหมือนกันเหมือนอันแรกเอามาดูแถวสุดท้ายดีกว่า แถวสุดท้าย มันอยู่ในแถวที่เท่าไหร่เท่าไหร่ไม่รู้อะไอ้ข้างบนเนี่ยมันคือแถวที่ 1 2 3 4 5 6 มันเยอะเยอะมากจนเขียนเป็นแถวที่ i แล้วกัน แถวที่ i เสร็จปุ๊บมันก็เยอะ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 จนแถวสุดท้าย แถวสุดท้ายเราให้มันเป็นแถวที่ m เนี่ยแถวที่ m หลักที่ 1 จึงเขียนเป็น am 1โอเคไหมตัวที่ 2 หลักที่ 2 แถวที่ m หลักที่ 2 ก็จะเป็น a m 2ส่วนตรงนี้มันก็ไปอีกเรื่อยๆนะมันไม่สิ้นสุด แล้วมาถึงตรงนี้ ถึงหลักที่ถึงแถวก่อน แถวที่ m หลักที่ j ทำไมมันชอบสั่นจังเลยกล้อง ไฟมันกระพริบกระพริบนะมาต่อ มาถึงแถวที่ m หลักที่ j ต่อมามันยังเขียนต่อไปได้ปุ๊บมันยังไม่ตัวสุดท้าย จนมาถึงตัวสุดท้าย เมื่อกี้ตัวสุดท้ายของแถวที่ 1 ก็คือ n ใช่ไหมทีนี้ตัวสุดท้ายของแถวที่ m คือ n บ้างแล้ว ก็คือแถวที่ m หลักที่ n อันนี้คือตัวสุดท้ายของมัน โอเคไหมครับ แล้วเราก็จะเขียนห้อยมิติอย่างนี้ มิติคือ m คูณ n น้องยังไม่เข้าใจหรอก เดี๋ยวไปอธิบายตรงนี้ นี่อ่านตรงนี้พร้อมกัน เมตริกหนึ่งเมตริกอันหนึ่งอ่ะ มันมีแถว มันมี m แถว และมี n หลัก m แถวก็คือแถวเยอะๆ เยอะมากๆ เยอะมากๆ m แถวเป็นกี่แถวไม่รู้ แต่เขียนไปให้มันอยู่ในรูปของตัวแปร แล้วก็มี n หลัก n หลักก็คือมีกี่หลักไม่รู้อ่ะ แต่มันเยอะมาก ก็ให้เป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12จนถึงประมาณ 300-400 ล้านนะครับ เมตริกนี้ใหญ่มาก แต่ไม่รู้ว่ามันมีค่าเท่าไหร่ ก็ให้ไอหลักสุดท้ายเนี่ยเป็นหลักที่ n แล้วกันนะครับ เราจะเรียกเมตริกนี้ว่าเมตริก m คูณ n เมตริกนะครับ และ m คูณ n มันก็จะเป็นมิติด้วย เป็นมิติของเมตริกนั้นแล้วแหละ แล้วก็มิติภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า dimension นะครับสำหรับน้องๆที่กำลังจะเข้าอาเซียนนะครับ น้องสามารถจำภาษาอังกฤษตัวนี้ได้นะครับ This matrix is dimension 3 เฮ้ยไฟดับ 3 cos 2 อย่างนี้ก็ได้นะครับ ลองไปฝึกภาษาอังกฤษดูแต่พี่สอนไม่ค่อยได้ พี่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ ต่อมา m คูณ n จะเป็นมิติของเมตริกซ์นั้นๆด้วยนะครับ และเมตริกซ์นี้จะมีสมาชิกเท่ากับค่า m คูณ n นะครับ m คูณ n แล้วก็จะมีหน่วยเป็นตัวนะครับ ก็คือเอามิติมาคูณกัน จะได้เป็นจำนวนสมาชิกทั้งหมดนะครับ หรือเราจะเขียนย่อๆให้อยู่ในรูปของ a เท่ากับ aij แล้วก็ ใส่วงเล็บก้ามปู n m คูณ n นะครับ อันนี้คือรูปย่อๆของเมตริกซ์นี้ เมตริกซ์นี้เขียนในรูปย่อก็คือ ตัวสัญลักษณ์ของเมตริกซ์แล้วก็ สมาชิกที่อยู่ในนั้นคือ a I j แล้วก็บ่งบอกมิติของมัน แล้วมันก็จะสามารถไล่ได้ ไฟไม่น่ารอดแล้ว นะ มาดูตัวอย่าง ตัวอย่างแรก เป็น เมตริกซ์ขนาด นี้เท่าไหร่ยังไม่บอก แต่มีสมาชิกเป็น 1 3 6 5วิธีอ่านนะครับ วิธีอ่าน เมตริกซ์นะครับ เราจะอ่านในแถวให้หมดก่อน ก็คือ ในแนวนี้ให้หมดก่อน ก็อ่านอย่างนี้ 1 3 พอหมดในแถวแล้ว เราก็จะอ่านลงมา 1 3 6 5 นะครับ เวลาที่น้องไปพูดกับเพื่อนหรือพูดกับอาจารย์เนี่ย นักเรียน ลองพูดเมตริกซ์ A มาสิ สมมติว่าเมตริกซ์ A คือเมตริกซ์นี้ ถ้าน้องพูดว่า 1 6 3 5 อาจารย์จะเข้าใจยังไง อาจารย์จะเข้าใจว่าน้องพูดว่า 1 6 3 5 อาจารย์จะเข้าใจอย่างนี้ครับ เข้าใจที่พี่อธิบายไหมนะ เพราะฉะนั้นการพูดชื่อเมตริกซ์เนี่ยต้องพูดอย่างนี้ครับ เรียงตามแถวก่อน คือ 1 3 แล้วเราค่อยพูดต่อ 6 5 นะครับ แล้วก็ต้องบอกด้วยว่าเป็นเมตริกซ์2เมตริกซ์2คูณ2เพื่อที่จะให้อาจารย์เข้าใจว่าเรากำลังจะสื่อว่าเมตริกซ์นี้เป็นเมตริกซ์2คูณ2นะ และไอ้2คูณ2นี้มีสมาชิกคือ 1 3 แล้วก็ 6 5 โอเคไหม นะครับหวังว่าน้องๆทุกคนจะสามารถพูดชื่อเมตริกซ์ได้โดยการที่ให้คนอื่นเข้าใจด้วยนะครับ มาต่อ 1 3 6 5 มีกี่หลัก มีกี่แถว ดูก่อนเลย 1 แถว 2 แถว ต่อมา 1 หลัก 2 หลัก แสดงว่าเมตริกซ์นี้เป็นเมตริกซ์ที่มีขนาด 2 แถว 2 หลัก ถูกไหม เราก็จะบอกได้ว่ามันเป็นเมตริกซ์ที่มีขนาด2คูณ2และมีสมาชิกทั้งหมดหาได้จาก m คูณ n หรือเอามิติมาคูณกัน หน่วยเป็นตัว มิติอันนี้คือ2คูณ2ใช่ป่ะ2คูณ2คูณกันแล้วได้ 4 เพราะฉะนั้นมีสมาชิก 4 ตัวนั่นเอง ต่อมาครับ เมตริกซ์ต่อมาเป็นเมตริกซ์ที่มีสมาชิกภายในเพียงตัวเดียวคือ 0 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกได้เลยว่ามันเป็นเมตริกซ์ที่มีขนาด1คูณ1ดูยังไงถ้าใครมองไม่ออกก็ดูตาม ปุ๊บ ขีดด้านนี้ 1 แถวขีดลงมา 1 หลัก ก็แสดงว่าเป็นเมตริกซ์ที่มีขนาด1คูณ1นั่นเอง และมีสมาชิกทั้งหมดตัวเดียวคือ 1 ตัว นะครับ ไม่ต้องไปนั่งเอาอันนี้คูณกันนี้นะ เรามองก็เห็นแล้ว 1 ตัว โอเค ต่อมา เมตริกซ์นี้เป็นเมตริกซ์ที่ มีสมาชิก 1 2 3 4 5 6 6 ตัว เมตริกซ์ตัวแรกคือ A11 A12 A13 ต่อมา A21 A22 A23 เป็นเมตริกซ์ที่มีขนาด2คูณ3นะครับ 2 คือ 2 แถว 2 แถวนะ มี 2 แถว 3 คือมี 3 หลักก็คือ 1 2 3 จึงเขียนเป็น2คูณ3นั่นเอง และมีสมาชิกทั้งหมด 6 ตัวด้วยกัน 6 ตัวหายจากขนาดของมัน ขนาดของมิติ ก็คือ2คูณ3เท่ากับ6นะครับ บางคนบอกว่าทำไมต้องเอามาคูณกันด้วยนะ ทั้งที่มันสามารถนับได้ น้องลองคิดดูว่าถ้าเกิดมันเป็นเมตริกซ์ขนาดที่10คูณ10เงี้ย11คูณ12 หรือว่า13คูณ18 ถ้าเป็นเมตริกซ์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นน่ะ ไม่ต้องใหญ่ไปขนาดนั้นมันอันนั้นมันเวอร์ไป เช่นมีมิติขนาด6คูณ3เงี้ย น้องจะนับไหวไหม นับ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 ก็ไม่ไหวใช่ป่ะ น้องก็ต้องเอามิติมันมาคูณกัน6คูณ3เป็น18ก็ได้18ตัวแทนที่น้องจะมานั่งนับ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  เห็นไหมมันลำบากกว่าถูกไหมครับ โอเคไหม ก็มีสมาชิกทั้งหมด 6 ตัวนะครับในเมตริกซ์นี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเจอกันที่วิดีโอต่อไปในเรื่องของ transpose นะครับ วิดีโอแรก ให้เป็นน้ำจิ้มนะครับ มันยังไม่ยากเท่าไหร่